สวัสดีค่ะ มาดามเค Channel สาวอุดรคนพลัดถิ่นนะคะ พอดีไปเก็บผักบุ้งมาจากบ้านเพื่อนนะคะ เป็นผักบุ้งไทย ผักบุ้งเย็นตาโฟนะ ทีนี้กินไม่หมด เราก็เลยเอามาแช่น้ำแต่อาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้รากมันขึ้นนะคะ มาดามคนอยู่เมืองนอก วิธีการประหยัดเงินนะคะ เราต้องปลูกผักกินเนาะ เราก็จะทำการปลูกผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวมาดามจะสอนวิธีการขยายพันธุ์ผักบุ้งไว้ปลูกกินในช่วงซัมเมอร์หรือว่าหน้าร้อนนี้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปรับชมกันเลยค่ะนะคะ เราไปซื้อถังอันนี้นะคะ ถังเนี้ยห้ามมีรูนะเอาไว้เก็บน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ดินไว้เห็นไหมคะ จากผักบุ้งนี้นะ โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ คืนนะคะ หลังจากที่เราเตรียมต้นผักบุ้งนะคะ ที่เกิดรากแล้วนะ เราก็จะไปหาถังนะคะ มาดามไปหาซื้อถังนี้มานะคะ ที่โลมีขายนะ วัสดุก่อสร้างมีนะคะ เสร็จแล้วเราเอาดินใส่เข้าไปไว้ในถังนี้นะคะ ไม่ไม่เยอะประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราเอาผักบุ้งที่เราแช่น้ำเห็นไหมคะ จะเกิดรากอย่างเงี้ย เนี่ย มาวางเรียงขอบเลยค่ะ นี่ น้ำเยอะมากนะคะ ขอบวางเลยค่ะ จะให้แบบเขาขึ้น เขาก็จะกระจายนะ นี่เป็นผักบุ้งนานะคะ วางเลยค่ะ เรียงเลยค่ะ เรียงเรียงอย่างนี้เลยนะ คือให้เขาแบบ จะเสียบไว้ตรงกลางก็ได้ เขาแบบขึ้นได้หมดนะคะ ผักบุ้ง ปลูกง่ายค่ะ ผักบุ้งไทยอะค่ะ นะคะ นี่เลย ซัมเมอร์นี้เราแบบ วางนะคะ เห็นไหมรากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เขาจะเกิดหน่อเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็วางไว้เลย เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการตักดินกลบค่ะ ดินเนี้ยกลบอีกชั้นหนึ่งนะคะ กลบรากเขาเข้าไป อยู่เมืองไทยก็ปลูกได้นะ ถ้าใครขี้เกียจไปเก็บตามท้องไร่ท้องนาเก็บมาเสร็จแล้วก็เอามาปลูกนะคะ มาชำนะ เนี่ย เป็นการประหยัด เงินนะคะช่วงเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงนะ เราก็ปลูกผักกินเองดีกว่าเนาะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ อันไหนเราซื้อก็ซื้ออันไหนเราประหยัดก็ประหยัดเอาค่ะเพื่อนๆช่วงเศรษฐกิจ ของแพงอะไรก็แพงนะคะ นี่ค่ะ ปลูกนี่นะคะ กบกบให้มิดรากเขาเลยนะ เขาไม่ตายนะคะผักผักบุ้งอันนี้เกิดง่ายค่ะ นี่ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราจะทำการ กบ กบรากเลยนะคะ นี่ ไม่เกินอาทิตย์ค่ะเราได้มาเก็บกินแล้ว เดี๋ยวเขาจะขึ้นนี่ยอดเขา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปค่ะ เทน้ำเข้าไปเลยนะคะ น้ำ นี่ เทน้ำเข้าไปเลยนะคะ นี่ ให้เขาแบบ ลอยฝังดินนะคะ ผักบุ้งนานะคะแล้วก็จะเสียบเงี้ย ดินเสียบน้ำ บางคนบอกอุ้ยเขาจะตายไหมไม่ตายนะคะผักบุ้งอันนี้เสียบเข้าไปเลยค่ะ นี่ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้เก็บกินตลอด summer นี้ละ ค่อยๆแบบทุกๆอาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาเติมน้ำถ้าแบบน้ำมันระเหยนะ หรือว่าดินมันน้อยไปเราก็เติมดินเข้าไปนะคะแต่ว่ามาดามใส่น้ำแค่นี้ดินแค่นี้แหละ น้ำหนึ่งถังนะคะ แค่นี้รากเขาก็จะแบบขึ้นละ ปลูกผักบุ้งเนี่ยค่ะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าจะมาเก็บยอดไปแกงไปผัดได้แล้วเนี่ย ปลูกอย่างนี้ค่ะ ให้เขาโดนฝนนะคะ นี่แหละค่ะที่การปลูกผักบุ้งของมาดามนะคะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ ปลูก เสียบเสียบนี่ แค่นี้แหละเราก็จะได้ผักบุ้งไว้กินแล้วค่ะ โอเคนะคะวันนี้คือ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามเคสาวอุดรคนพลัดถิ่นด้วยจ้า